รีวิวค่าพลัง Alisson มาพร้อมกับสกิล Visionary Pass และ GK Directing นะเป็นประตูคนแรกที่มี 2 สกิลอู้หูบอกเลยว่าโคตรสุดนะพาไว้ตารวม booster อีก104แต่ว่าเราทำตัน105ได้นะค่าพลังประตูเนี่ยแน่น ๆ เลยนะ 90 กว่าทั้งหมดนะครับและดูค่าพลังการจ่ายบอลถือว่าเป็นประตูที่ค่าพลังการจ่ายบอลอ่ะ70 กว่านี่คือโคตรสูงนะเป็นเหมือนแบบ playmaker ตำแหน่งประตูเลย แต่ว่าการกระโดดอากาศยานอันนี้ผมว่าแอบน้อยไปหน่อยอันนี้ผมลองเปรียบเทียบกับดีด้าที่ออกมาก่อนหน้านี้ให้ดูนะจะเห็นได้ว่าเนี่ยเห็นไหมค่าพลังจ่ายบอล Alisson นี่คือมากกว่าประตูคนอื่นบวกแบบ 20 นะครับ ส่วนถ้าเป็นค่าพลังประตูนะครับดีด้า reflex ดีกว่าแต่อีก 3 ด้านนะ Catching Parrying Wrist นะครับ Alisson จะดีกว่า ภาพรวมผมเลือก Alisson นะ อันนี้เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับชไมเคิลให้ดูบ้างนะครับ เป็นประตูตัวท็อปของเกมเลยค่าพลังจ่ายบอลเห็นไหม Alisson ก็ดีกว่าประตูคนอื่นแบบเยอะมากๆนะครับ ส่วนถ้าเป็นค่าพลังประตูนะครับถือว่าใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าชไมเคิลจะได้อากาศยานตรงนี้ผมชอบนะที่ดีกว่าแบบบวกเยอะอยู่ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของ Alisson นะครับให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป105โหบอกเลย105นี่โคตรง่ายนะboost aerial ก็ยัง105นะ boost defense ก็105นะครับแต่ว่าถ้าเป็นประตูนะก็ boost ต้องตรงสายเลยก็คือ saving ไม่ก็ goalkeeping อะไรก็ได้นะครับกรณีนี้ผมขอกดเป็น goalkeeping ให้ไปดูก่อนแล้วกันนะคืออย่างที่บอกอะ105เนี่ยมีหลาย way หลายสายนะครับ auto ก็105แต่ว่าใครอยากจะให้ค่าพลังประตูเหนียวขึ้นอ่ะอัพตามผมได้นะก็คือลดไอ้ตรง passing 1แต้มออกไปมันก็ไม่ได้drop เท่าไหร่เนาะอากาศยานมันไม่ดีอยู่แล้วผมว่าก็ลดไปได้นะครับแล้วก็ GK1 ค่อนข้างเยอะลดได้อยู่นะครับผมจะไปเพิ่ม GK3 แล้วกันมันจะได้การจับบอลแล้วก็ปฏิกิริยาที่ดีขึ้นมา พอสมควรนะแบบนี้ทำให้การเซฟอ่ะมันจะดีขึ้นนะสำหรับ Alisson ผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีที่สุดในแพ็คนะครับใครเบอร์ได้ Alisson คุ้มสุดนะสามารถใช้เป็นตัวหลักตัวจริงได้เลยแล้วว่าในสาย Offensive แบบผมว่าเขาก็ระดับ top นะแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับพวกสาย Defense อ่ะคือต้องเข้าใจก่อน Offensive อ่ะเขาจะแบบมีการยืนลอยบ้างอะไรบ้างนะมีการขึ้นมาอย่างเงี้ยบ้าง ผิดกับพวก Goal Defense Goal Defense อ่ะจะยืนตำแหน่งข้างล่างดีกว่านะเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบกันอ่ะอาจจะ นิดนึงนะมันมีข้อเปรียบเทียบเล็กน้อยถึงปานกลางนะแต่ว่า Alisson หูเป็นประตูคนแรกอ่ะที่มี 2 สกิลแล้วก็อย่างหนึ่งไคฟูริเวอร์โอ้โห Alisson ไม่ใช่คนที่มาบ่อยๆนะครับน้องๆร่างนี้เป็น Show Time ร่างแรกอะผมว่าโคตรน่าจัดไคฟูริเวอร์นะได้ Alisson 105 2 สกิลไปอะโอ้โหแบบตายตาหลับหรือถ้าเกิดใครเล่นเอ้ยบราซิลก็มีดีได้อยู่แล้วนี่หว่าก็ใช้ได้นะครับ Alisson คือแบบโคตรอยากได้สุดในแพ็คแฟนริเวอร์เนี่ยอย่างผมนะผมว่าผมต้องแอบไปจัดซะหน่อยอะ